สวัสดีค่ะ นางเอกนี่ชื่อเป็ดน้อย เป็ดน้อยแต่ว่าทุกคนจะเรียกเป็ด เป็ด คือเป็ดเนี่ยมันเป็นชื่อย่อมาจากเป็ดน้อยนั่นแหละ คนใต้เขาสำเนียงใต้ไง เขาจะเรียกเป็ด เป็ดนี่แหละ เป็ดเนี่ย เป็ดภาษาใต้เขาแปลว่า <laughs> คือของลับ มันก็เลยจะมีความฮาในในชื่ออยู่แล้วด้วยค่ะ หนังเรื่องนี้เป็นเป็นหนังเรื่องที่สองของเราที่เราได้เล่น ซึ่งเรื่องแรกนั่นก็คืออีหล่าเอ๋ย พอถ่ายอีหล่าเอ๋ยเสร็จอีหล่าเอ๋ยฉายก็ได้เล่นต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเล่นต่อปุ๊บมันได้รับบทนางเอกเลยไง มันก็เลยมีความรู้สึกว่า คือนางเอกมันก็เป็นสูงสุดอีกสาขาหนึ่งแล้วปะ เราก็ตอนแรกเราก็กังวลเอ้ยยังไงคือเราแบบไม่ได้แบบแบบลุกมาสวยนู่นนี่นั่นเหมือนแบบดาราที่เขาเป็นนางเอกกันอะไรอย่างเงี้ย พอมาถามมาคุยกับป๋าเอกป๋าเอกเขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ป๋าต้องการ คืออยากเปิดโอกาสให้แบบนางเอกมันมีเป็นเหมือนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาใช้ความสามารถเขาไม่ได้ใช้ความสวยเป็นตัววัดอะไรอย่างเงี้ย ใช้ character ใช้ความสามารถเป็นตัววัดตัวชี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกว่าร่วมงานกับป๋าเอกนี่เป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่าป๋าเอกเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบละเอียดอะ คือต้องบอกว่าละเอียดยิบเลยดีกว่า ทุกเม็ดแกเก็บหมด เรื่องของอารมณ์ เรื่องของ acting เรื่องของคำพูด เน้นเนื้อเนื้อน้ำไม่เอา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย รับบทเป็นนางเอกครั้งแรกเลยนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ไปชมหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็จะได้แบบหลากรสหลากสไตล์นะคะ และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะ มีทั้งดราม่าอยู่ในนั้น เป็นหนังที่แบบแอคชั่นเยอะพอสมควรเลยนะคะ ยังไงก็สนุกแน่นอนนะคะ
รักนี้วัวชน รักนี้ต้องชนวัว